รถติดละ ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย แบบนี้สร้างยานบินเลยดีกว่าให้ทุกคนขึ้นยานบินข้ามไฟแดงไป เฮ้ย นี่ฝันไปอะเนี่ย อยู่ดีก็ฝันว่าได้เป็นนายก <laughs> อยากทำอะไรก็ได้อย่างที่ตัวเองอยากทำถ้ามีนโยบายแปลกๆใหม่ๆก็คงจะดีลองไปถามเด็กๆดีกว่าว่าถ้าเกิดได้เป็นนายกเนี่ยจะมีนโยบายอะไรใหม่ๆให้เราบ้างไอ้พวกแปลกเดี๋ยวเจอกัน
จันทร์ประดิษฐารามนะคะ เรื่องเด่นๆของเราเลยก็คือมายากลค่ะ
ก็ต้องมายากลสิคะ
ขอโหวตให้มายากลเหมือนกันค่ะ
เรื่องเด่นๆของโรงเรียนเรานะคะ คือมายากลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนันทวรรณสวนเจริญค่ะ ชื่อเล่นชื่อหยกค่ะ ชอบเล่นมายากลเพราะว่ามีสมาธิแล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ หยกได้รับรางวัลจากประเทศมาเลเซีย ชื่อรางวัลว่า Special Gold Award ค่ะ วันนี้ก็มีชุดมายากลมาแสดงให้เพื่อนๆชมค่ะ
เราอยากถามน้องว่าน้องชื่ออะไรครับ
Enjoy ค่ะ
เป็นอะไรเอ็นหมูตุ๋นมา
เอาไม่ค่ะ
ทำไมชอบชื่อนี้ฮะ
ก็มันเป็นแปลว่าความสนุกสนาน happy อะไรอย่างนี้
ไหนลองทำท่าสนุกสนานให้พี่ดูหน่อยนะ
ได้ค่ะ สามสี่
ถามน้อง Enjoy ว่าถ้าน้อง Enjoy เนี่ยได้มีโอกาสเป็นนายกน้อง Enjoy ทำอะไรเป็นสิ่งแรกครับ
ใช้รถพยาบาลบินได้ค่ะ
ทำไมล่ะฮะ
เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดรถพยาบาลบินไม่ได้อะคนตายก็จะเยอะขึ้นจริงไหมคะ รถมันช้ากว่าจะไปถึงคนคงตายหมดแล้วล่ะค่ะ
สมมุติว่าบินมาถึงแล้วเนี่ยที่จอดรถเต็มเลยลงไม่ได้อะทำไงอะ
ก็มีบันไดลงมาไง
อ๋อมีห้อยบันไดลงมา
เออ ก็ต้องมีบันได
และคนป่วยปีนบันไดขึ้นไป
ใช่
ถ้าปีนบันไดได้พี่ว่าคงไม่ป่วยอะ
<laughs>
ไม่ต้องสอบโอเน็ตค่ะ นักเรียนจะได้ไม่ต้องตก
พี่ว่าน้องเลิกเรียนง่ายกว่า
ให้เด็กเต้นกังนัมสไตล์
ขำอะไรนักหนา ขำอะไรนักหนาขำอะไรนักหนา
ให้ ให้เด็กเต้นกังนัมสไตล์ทุกทุกเช้า
มีท่าอื่นไหมถ้าไม่ใช่กังนำ
ถ้าขี่ควาย
ท่าขี่ควายอ๋อนี่ดูเป็นไทยๆดีเลือกเอาจะขี่ควายตัวไหน ว้ายต่อไปเป็นควายไม่ต้องสอบแล้ว
หนูเบื่อปัญหารถติดอะหนูจะสร้างยานอวกาศ
น้องมีเป็นคนมีจินตนาการแต่ไม่มีตรรกะเรื่องของความเป็นจริงเลยนะเรื่องยานอวกาศนี่ถ้าเกิดมีโอกาสสร้างจะเอาใครไปด้วย
คนที่หนูรักเลย
เลือกเอาเลยข้างหลัง
จะมาคณะนายกทั้งหมดนะครับของผมนะครับไปลาวครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปทดลองใช้ สี่จี ครับ
ก่อนจะใช้ สี่จี มีโทรศัพท์หรือยังถามข้างหลังก่อนถามข้างหลังก่อน
แจกแท็บเล็ตให้เด็กม.ปลาย
อ๋อแจกแท็บเล็ตให้เด็กม.ปลายทำไม
อิจฉาเด็กประถม
อ๋อเพราะเด็กประถมได้แท็บเล็ตกันแล้วฝากท่านไว้ด้วยครับ
อยากสร้างคนสวยทั้งโลกไว้ดีถ้าเกิดไม่สวยก็ไล่ออกจากประเทศเลยค่ะ
แล้วหนูต้องย้ายหรือในหรือได้อยู่ในประเทศนี้
คงจะต้องย้าย
อยากทำอะไรอย่างแรกครับ
ทำดัง
พี่ไม่ได้หมายถึงว่าอยากทำศัลยกรรมอะไรเป็นอย่างแรกหมายถึงว่าเป็นนายกแล้วอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
ให้คนทำดัง
นโยบายส่งเสริมหญิงไทยให้มีดั้งเป็นของตัวเอง
หนูไม่มีดังอ่ะ
ถ้าได้เป็นนายกอยากทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
หนู
หนูสิคะ
จะสร้างบิ๊กแบกเพิ่มขึ้น
สร้างอะไรนะ
บิ๊กแบก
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 บิ๊กแบกเพิ่มขึ้น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะมาอีก
อ๋อเตรียมตัวไว้ก่อนแต่สิ่งที่พี่อยากรู้มากกว่านั้นคือบ้านรู้อย่างที่บ้าน
ที่บ้านที่บ้านรู้ค่ะ
ที่บ้านรู้
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณพ่อเป็นนักเลงค่ะ
ลูกเป็น
ลูกเป็นนางฟ้าค่ะ
อยากให้ทำท่านางฟ้าให้คนทางบ้านดูหนึ่งทีหนึ่งสองสาม เดี๋ยวพี่ขอแวะไปสัมภาษณ์ซาตาน
ได้ค่ะ
ส่งเสริมด้านการเรียนนะคะ
ให้เป็นนายกไม่ได้เป็นนางสาวไทย พี่ว่าว่าการศึกษาปัจจุบันนี้ไม่ดีนะครับนี่อาจารย์ยืนอยู่นะครับต้องส่งเสริมอะไรอีกครับ
หมายถึงด้านด้านภาษาค่ะ
อ๋อ เข้มข้นมากยิ่งขึ้นในเนื้อหา
ค่ะ
ไม่ส่งเสริมการโกนหนวดสตรีอย่างเป็นทางการ พี่ว่าเรา ถ้าเป็นนายกพี่ว่าตั้งสมาคมสตรีชอบโกนหนวดอย่างเป็นทางการดีกว่าพี่ว่าน้องอ่ะมีปัญหาเรื่องหน้านะคะรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวเต็มเลย แบบนี้ต้องจัดเลยครับ Hiruscar Postacne อันนี้เป็นสูตรแบบ ทรี in วัน ด้วยเน่ รอยแดงรอยดำหลังจากเป็นสิวอ่ะ เราแก้ไม่ได้ใช่ไหม นี่ไงเป็นเพราะว่ายังไม่เคยรู้จักกับ Hiruscar Postacne แกะเลยน้อง บีบบีบออกมาครับ นี่ รอยที่ชัดๆแบบนี้จัดไปเลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีรุ่นชงน้ำให้ ไอ้อย่างเงี้ยยังพอเยียวยา ไอ้อย่างนี้พี่ว่ากระดาษทรายจะบอก เฮ้ยพี่พูดเล่นได้ช่วยช่วยเพื่อนเอาที่หนักๆก่อนเลยคือมันต้องใช้ไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้น
ต้องทางหน้าเลยอ่ะ
เอ้ยมันจะดีขึ้นจริงมันจะดีขึ้นจริงนี่ไงอ่าจะเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลอยลอยสดเลยอ่า
มาช่วยกันแปะมาช่วยกันแปะ
อ่าช่วงว่างๆนั่งพักไม่มีอะไรทำบีบ
แปะสิว
แปะสิวเล่น บอกได้คำเดียวครับว่าท่านนายกฟังให้ดีเลยครับเพราะวันนี้ได้ไอเดียใหม่ๆในการบริหารประเทศเต็มเลยครับกับที่นี่เลยโรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคมนั่นเอง <laughs> ง่ายๆใครอยากเคลียร์ปัญหาเรื่องสิวนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูเรื่องราวของวิธีการกำจัดปัญหาเรื่องสิวได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฮีรูสการ์ โพสแอคเน่ หรือจะติดตามรายการของเราก็ได้ง่ายๆเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีวีวัยมัน ดอท คอม หรือที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช tvwaimun นั่นเองแล้วคราวหน้าโรงเรียนไหนที่เราจะเข้าไปหาติดตามให้ดีเลยแหละครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ